ง ห้ามแกล้งลุง ผมบ่ชอบ ลุงโดมก็เหมือนกั๋น ใผมาแกล้งนี่นะ บ่เอา เปิ้นเล่นของเปิ้น เอา แฮงๆ ครับผม สวัสดีครับ
นี่มาเล่นเกมโดยเสมครับ
ครับ วันนี้นะครับ ลุงโดมนะครับ ลุงโดมหลังวัด ผมและลุงชัยเจ้าอั๋นนะครับ วันนี้มาร่วมเล่นเกมนะครับ ซ้อมไว้เล่นช่วงสงกรานต์หรือว่าปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮานะครับ วันนี้จะเป๋นก๋านนะครับ เล่นเกมนะครับ คือหลบถังนะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป๋นก๋านใจ๊ไหวพริบนะครับ สมมุติว่าวันนึ่งนะครับ เฮาหน้ามืดต๋ามัวนะครับ หรือว่าเดินต๋อนกลางค่ำกลางคืนนะครับ เฮาก็จะสามารถหลบได้ จึ๊บ จึ๊บ แน่ จึ๊บ แน่ ครับ ไหวพริบ ลุงชัยลองดู จึ๊บ ลองหลบแบบเปิดต๋า ลองหลบแบบเปิดต๋า เอา แกว่งเองเลย อย่าว่าผมแกล้ง จึ๊บ ต้องอยู่ห่างๆ ไปถอยหลัง จึ๊บ แน่ จึ๊บ แน่ ห้ามถอยหลัง จึ๊บ แน่ ลุงโดมลองดู ลุงโดมลองดู อันนี้เดี๋ยวจะเป๋นก๋านปิดผ้านะครับ ลุงโดม เออ บ่ได้ ลุงโดมต้องเข้าใก้ ต้องเข้าใก้หน่อย บ่ต้องกั๋ว มือลง ลุงโดมใจ๊ไหวพริบ เนี่ย ความสามารถสายต๋าของลุงโดมเองเนาะ จึ๊บ อีก บ่ใจ้เด้อ เนาะ จึ๊บ หนึ่ง โอ้ ไปลงก่อนไม่ได้ สอง สาม เออ มันหลบใหญ่ๆ เอาได้ละ ถือว่าโอเค นี่เป๋นก๋านซ้อม ต่อไป ต่อไปเจ้าอั๋นมา เจ้าอั๋นต้องมายืนตรงนี้เลยครับ เขตต่อ เขตต่อ เอา หนึ่ง สอง ย่อลงหน่อย ความสามารถ จึ๊บ ไอ้ยัง เอาลุงชัยเข้าหัวใส่แล้วเลย เอา จึ๊บ หนึ่ง จึ๊บ สอง จึ๊บ สาม แหม ถือว่าผ่าน มา ต่อไปเป๋นปิดต๋านะครับ ใผจะเริ่มเป๋นคนแรกครับ ผ้านี่ก็จะหันอยู่บางๆ ห้ามเอามือแกะนะครับเนอะ แล้วก็แกว่งเอง ลุงชัยเข้ามาหน่อยครับ เข้ามาแหมครับ เออ ตี้เขตติดต่อนี่เลย โอเคครับผม มันจะหันน้อยๆ
กำนี้บ่หันเลยอะ บ่หันน้อยๆ เลย
เออ มันจะหันน้อยๆ อันนี้
บ่หัน
อันนี้แกว่งคนเดียวเนอะ
มันมืดตึ๊บเลยเนี่ย
เออ แกว่งเลย เออ แกว่ง แกว่ง หนึ่ง เอาสองข้าง แกว่งแฮงๆ หนึ่ง สอง สาม หลบ เอ้ย เก่งเลย ฮะ
มันบ่หัน มืดตึ๊บ
ว่าไปเลย ยืนนี่ก่อนลุงชัย ขอความร่วมมือกำครับ อ่ะ ต่อลุงโดม อ่ะ ลุงโดมมาเลย หันก้า หันก้า มาเลย ครับ เออ ลุงโดมเข้าใกล้ๆ เขตติดต่อนี่เลยครับ เข้ามาแหมน้อย มาแหมลุงโดม ไปขี้โกงเปิ้นบ่ได้เนอะ ตั๋วเก่าเป๋น เข้ามาแล้ว ตี้เส้นเลย
เออ
เออ บ่ต้องใจ๊มือ ลุงโดมห้ามใจ๊มือครับ
มาเลย
เออ ลุงโดมใจ๊ไหวพริบคนเดียวเลยครับ เดี๋ยวผม
ห้ามเอามือกำ
ห้ามเอามือกำเนอะ ใจ๊ไหวพริบบ่เป๋นหยัง อ้าว มืออยู่ไหน มือสองข้างอยู่ไหน
มันมืดอะ
เอา หนึ่ง สอง ยู้ไป ห้ามถอยเนอะ ถ้าถอยต้องเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ยู้ หนึ่ง ฮัลโหล ไลน์ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เร็ว โอ้ ยัง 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 ลุงโดมไปหนี ถ้าลุงโดมหนีต้องเอาใหม่นะครับ โอ้ ลุงโดมไปหนีก่ะ
มาละ
คือมาดูกั๋นเต็มหน้าเลย อันนี้นะครับ มันเป๋นเกมตี้เล่นง่ายขนาด ลุงโดมบ่ผ่าน ลุงชัยบ่ผ่าน ดูผมเลย ผมจะสาธิตหื้อผ่อเลย ผมจะหลับต๋าเลย หื้อมาเลย หื้อลอยมาแก่นใหญ่เลย นี่แหมสามเต้าก็ตึงได้ พอเนี่ย นี่ผมหลับต๋านะ พอผมหลับต๋านะ จึ๊บ ดู จึ๊บ โอ้ ได้ห้า ห้า
นี่หมดต้อง
ห้า อ่ะ เออ ผ่านของลุงชัยนี่อู้ซื่อเนอะ ไหวพริบปฏิภาณมันสูงเลยลุงดม จึ๊บ แม่
แน่หันกั๋นแน่
มืดตึก ป้าไปเลย ห้ามใจ๊มือเนอะ แต่ว่าขอแกว่งแฮงหน่อยอี้บ่ได้ เข้ามาหน่อยครับ บ่มีใผแกล้งลุงสักคนนะ บ่แกล้งลุง เอาขอแต่ขอแฮง ห้ามแกล้งลุง ผมบ่ชอบ ลุงดมก็เหมือนกั๋น ใผมาแกล้งนี่นะ บ่เอา เปิ้นเล่นของเปิ้น เอาแฮงๆ เอาแฮงๆ เอา ใผแกล้ง ใผแกล้งเพื่อนฮะ ใผ ใผแกล้ง
อันเนี้ยแกล้ง
โอ้ย เฮ้ย แหม ใผมาแกล้งเพื่อนฮะบ่า ไปหาได้หันเนาะ
ทุกอย่างว่าอย่างตีกลองหลวงอะ ปุ้ง
ใครบ่า ให้มาตั้งหันมาได้ด้วย เออ เฮ้ย มันจะมาโอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ หยอกล้อกั๋นม่วนๆ นะครับ เอาไว้เล่นช่วงสงกรานต์บ่ดายนะครับ จะไปดราม่ากั๋นนะครับ เนอะ เป๋นก๋านหยอกล้อเพื่อนฝูงนะครับ ปี้น้องกั๋นทั้งนั้นนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ